สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 พี่น้องครับวันนี้เราจำเป็นครับยังจำเป็นต้องช่วยกันนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของ covid-19 ทำได้ง่ายๆ2อย่างครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้านะครับโดยใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกนะครับ ที่ปิดปากปิดจมูกและกระชับกับใบหน้าครับร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรจะช่วยการป้องกันการระบาดได้เป็นอย่างดีครับนะครับวันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 6,929 รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 6,713 รายจากต่างประเทศ 209 รายจากเรือนจำ 7 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 2,331,414 รายครับวันนี้ครับเรามีผู้ที่เสียชีวิต 13 คนนะครับทำให้เรามีผู้ที่เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 21,938 คนครับแล้วก็ยังมีอีก 82,210 รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนาม 36,000 กว่ารายโรงพยาบาลหลัก 45,000 กว่ารายครับมาดูนะครับผู้เสียชีวิต 13 คนวันนี้เป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าเป็นชาย 6 เป็นชาย 7 หญิง 6 ครับอายุตั้งแต่ 69 ปีถึง 92 ปีนะครับแล้วก็วันนี้ครับผู้เสียชีวิตทั้งหมดคือ 100% เป็นผู้สูงอายุคือ 60 ปีขึ้นไปนะครับ มาดูกันต่อครับผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับติดจากไหนบ้างนะครับติดจากพื้นที่ที่ระบาด7รายนะครับติดเชื้อจากคนใกล้ชิด6รายครับคือคนรู้จัก2รายครอบครัวในครอบครัว4รายครับนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดยังเป็นการระบาดจากคนใกล้ชิดเป็นส่วนใหญ่นะครับ จำเป็นต้องอยู่ห่างๆกันนะครับ มาดูครับผู้ที่เสียชีวิตในจังหวัดต่างๆในวันนี้เป็นยังไงนะครับ กรุงเทพมหานครมีผู้เสียชีวิต1รายครับ ปริมณฑลมีสมุทรปราการเท่านั้น1รายนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีผู้เสียชีวิต6รายภาคเหนือมี3รายครับภาคใต้มี1ราย ภาคตะวันออก ร่วมกับ ภาคกลางนะครับ รวมทั้งภาคตะวันตกด้วยครับมี1รายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดยังเป็นแค่แพร่ระบาดจากคนสู่คนนะครับแล้วก็จำเป็นครับต้องช่วยกันป้องกันครับ ตัวเลขการระบาดในวันนี้นะครับลดลงมามากลดลงมาจากเมื่อวานนี้ถึง 1,148 รายนะครับทำให้มียอดลงมาเลยครับจาก 7,000 เหลือ 6,000 กว่ารายนะครับวันนี้ 6,000 ผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ 6,929 รายครับนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตครับวันนี้ยังคงมีระดับต่ำนะครับถึงแม้ว่าจะวันนี้มีการเสียชีวิตมากกว่าเมื่อวานนี้4รายนะครับแต่ผู้เสียชีวิตยังคงเป็นระดับต่ำคือเพียง13รายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับการแพร่ระบาดลดลงผู้เสียชีวิตก็ลดลงนะครับแสดงถึงฝีมือหรือความสามารถของพี่น้องนะครับที่ช่วยกันป้องกันเป็นอย่างดีครับต้องทำอย่างนี้กันเรื่อยไปนะครับจะได้เราจะได้อยู่อย่างเป็นปกติสุขนะครับมาดูกันต่อครับจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดในวันนี้ครับลดลงในทุกพื้นที่รวมทั้งในเรือนจำด้วยนะครับรวมทางวันนี้ครับเราจะเห็นว่าภาพเดิมนะครับที่มีการระบาดในจังหวัดต่างๆครับ จากการระบาดในเที่ยวนี้นะครับที่เป็นมากในจังหวัดที่มีจังหวัดการท่องเที่ยวนำร่องการท่องเที่ยวและจังหวัดใหญ่นะครับกับบางจังหวัดในภาคอีสานครับวันนี้ครับเรามีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อมากกว่า100รายนะครับจากเดิมมี18จังหวัดวันนี้ลดลงเหลือ16จังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดอันดับที่1ครับคือกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อในระดับ700กว่ารายนะครับระดับที่2คือสมุทรปราการมีผู้ติดเชื้อระดับ600กว่ารายครับส่วนชลบุรีได้ลดลงมา เป็นอย่างดีครับการแพร่ระบาดวันนี้ลดลงเหลือเพียงระดับ400กว่ารายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นตัวเลขที่บอกให้พี่น้องได้เห็นเลยว่าถึงแม้ว่าจะมีสายพันธุ์ Omicron ระบาด ในต่างประเทศมีการระบาดอย่างรวดเร็วแต่ในประเทศไทยวันนี้ครับการแพร่ระบาดได้ทรงตัวมาระยะหนึ่งแล้วและวันนี้ก็ได้ลดลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับแสดงว่าพี่น้องคนไทยทุกคนได้ช่วยกัน เป็นอย่างดีครับช่วยกันต่อไปครับนะครับมาดูกันต่อครับ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับขณะนี้การแพร่ระบาดจากผู้ที่เดินทางไม่ใช่การแพร่ระบาดครับการติดเชื้อของผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ ได้ลดลงนะครับหลังจากที่มีการชะลอแล้วก็มีการ ลดมีการชะลอมีการ มาติดเชื้ออย่างคงที่มาในระยะ 3-4 วันนี้นะครับวันนี้ลดลงมาอีกครับจะเห็นภาพเลยครับว่าผู้ที่ติดเชื้อที่เดินทางเข้าประเทศนะครับวันนี้มีทั้งหมด209รายนะครับลดลงมาตามจากเมื่อวานนี้ต้อง282รายนะครับประมาณเกือบ100รายนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นผู้ที่เข้ามาแบบแซนด์บ็อกซ์นะครับได้กลับตัวเลขได้เปลี่ยนเลยนะครับจากเดิมผู้ที่ติดเชื้อจะเป็นมาก แบบชนิดที่เข้ามาโดยที่ไม่กักตัวที่เรียกว่า Test and Go นะครับแต่วันนี้ครับ Test and Go ได้ถูกจำกัดจำนวนลงได้ถูกยกเลิกไปนะครับก็ยังเหลือผู้ที่ตกค้างเท่านั้น ผู้ที่ตกค้างก็ยังคงเข้ามาแต่จำนวนก็ไม่มากครับดังนั้นผู้ที่ติดเชื้อจากแบบนี้ก็ไม่มากนะครับวันนี้ลดลงครับเหลือเพียง76รายเท่านั้นนะครับส่วน Sandbox มี106รายครับนะครับก็ลดลงอีกครับนะครับ ส่วนผู้ที่เข้ามาแบบกักตัวมีเพียง27รายเท่านั้นครับนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแนวโน้มจากผู้ที่ติดเชื้อที่เข้าประเทศก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนผู้ที่ติดเชื้อในประเทศวันนี้เห็นตัวเลขแล้วนะครับว่าลดลงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มครับแนวโน้มผู้ที่ติดเชื้อใหม่ที่จะมีปรากฏขึ้นอีกก็มีแนวโน้มว่าขณะนี้ทรงตัวแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับส่วน การที่คลัสเตอร์ต่างๆที่มีในประเทศไทยนะครับก็ยังคงมีคลัสเตอร์หลักคือคลัสเตอร์ที่มาจากร้านอาหารกึ่งสถานบันเทิงครับส่วนคลัสเตอร์อื่นๆนะครับเช่นคลัสเตอร์งานเลี้ยงตลาดโรงงานพิธีกรรมทางศาสนาในงานศพนะครับ และบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังมีอย่างประปรายนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่พี่น้องต้องช่วยกันระวังนะครับอย่าให้มีการระบาด นะครับ แล้วก็วันนี้ครับเราได้พบผู้ที่ติดเชื้อจากสายพันธุ์ Omicron เสียชีวิต2รายนะครับโดยรายแรกเป็นผู้หญิงครับอายุ86ปีนะครับติดเตียงเป็นอัลไซเมอร์อยู่ที่หาดใหญ่ครับสงขลานะครับ ได้รับวัคซีนครบแล้ว2เข็มคือจาก Pfizer นะครับ ผู้ป่วยคนนี้ก็ติดจากหลานชายที่เป็น Omicron ก็เสียชีวิตนะครับรายที่2ครับเป็นผู้หญิงอายุ84ปีเป็นโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายครับแล้วก็ติดเตียงด้วยนะครับรายนี้ไม่ได้รับวัคซีนครับนะครับแล้วก็ติดจากลูกชายนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นไหมครับว่าสายพันธุ์ Omicron นอกจากจะเป็นสายพันธุ์ที่ มีอาการน้อยนะครับโดยครึ่งหนึ่งไม่มีอาการนะครับและอีกครึ่งหนึ่งก็จะมีอาการน้อยแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นรายจะเห็นนะครับว่าตัวอย่างวันนี้2รายเสียชีวิตได้นะครับจากสายพันธุ์ Omicron เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับต้องช่วยกันนะครับระวังไปฉีดวัคซีนเสริมซะถ้าฉีดวัคซีนครบแล้ว2เข็มได้ครบระยะเวลาแล้วนะครับจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเสริมเพราะว่าเจ้าสายพันธุ์นี้มันต้องการภูมิต้านทานที่สูงในการป้องกันมันนะครับมาดูกันต่อครับเพราะฉะนั้น การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับจำเป็นครับต้องมีผู้ดูแลที่อยู่ติดบ้านแล้วก็ติดต่อกับภายนอกน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ต้องแยกห้องนอนจากผู้อื่นครับแยกภาชนะแยกของใช้รวมทั้งถ้าแยกห้องน้ำได้ก็จะเป็นการดีครับแล้วก็ท่านก็จะต้องหมั่นสังเกตอาการนะครับแล้วผู้ที่พยาบาลผู้ที่สูงอายุเหล่านี้ผู้ที่ติดเตียงเหล่านี้นะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ถุงมือนะครับแล้วก็ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมเสมอครับนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะช่วยกันป้องกันผู้สูงอายุและผู้ติดเตียงในบ้านได้นะครับแล้วก็ในวันนี้ครับในกรุงเทพมหานครนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงครับลดลงถึง67รายนะครับผู้เสียชีวิตมี1รายครับเพิ่มจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เป็น0นะครับ แล้วก็ภาพรวมกรุงเทพมหานครวันนี้ผู้ติดเชื้อมาอยู่ระดับแค่722รายเท่านั้นนะครับแต่ว่า ผู้ที่เข้า Home Isolation มี 722 รายเท่ากันเลยครับ แต่ยังมี Community Isolation เข้าไปใหม่อีก 81 ราย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการระบาดจริงในกรุงเทพมหานครนั้นก็จะมากกว่า 700 รายนะครับ ก็ประมาณ 800 รายครับ แต่ยังไงก็ตามครับตัวเลขนี้ก็ลดลงนะครับ มาดูกันต่อนะครับ การฉีดวัคซีนครับสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงอายุสูงอายุ แล้วก็เป็นโรคเรื้อรังนะครับ เข็มที่ 1 ได้ตามเป้าหมาย แต่เข็มที่ 3 ครับยังน้อยอยู่นะครับจำเป็นครับต้องเร่งระดมฉีดทุกคนก็ขอให้พี่น้องช่วยกัน เตือนไปให้ฉีดกันนะครับ เพราะว่า ขณะนี้เรามีการระบาดทั้งเดลต้าแล้วก็สายพันธุ์ Omicron นะครับจำเป็นครับต้องฉีดวัคซีนเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นฉีดวัคซีนเสริมขณะนี้เราจะใช้วัคซีน astrazeneca กับ Pfizer เป็นหลักนะครับ ก็ท่านก็ไปฉีดตามพื้นที่ ที่ประกาศเอาไว้นะครับ แล้วก็การเตรียมรับมือในการระบาดครั้งนี้ครับ เราก็ได้เตรียมโดยหลักการของกระทรวงสาธารณสุขใช้หลักการที่ว่า ATK first แล้วก็ Home Isolation first นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ATK เป็นการตรวจที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรวจง่ายทุกคนตรวจเองได้นะครับ จะและทราบผลอย่างรวดเร็ว จึงมีความสะดวกในการตรวจนะครับ และบอกผลอย่างเร็วนะครับ รวมทั้งเมื่อไหร่ท่านมีผลเป็นบวกนะครับ ท่านก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลได้โดยหมายเลข 1330 นะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ครับการระบาดของสายพันธุ์ Omicron นี้อาการไม่มาก เพราะฉะนั้นจะใช้ Home Isolation เป็นส่วนใหญ่นะครับ จึงเป็น Home Isolation First ATK First นะครับสำหรับพี่น้องครับ เราต้องเน้น ย้ำมาตรการป้องกันที่เรียกว่า VUCA นะครับ V ฉีดวัคซีนให้ครบ U Universal Prevention คือการป้องกันส่วนบุคคลขั้นสูงสุด โดยถือว่าทุกที่มีการระบาดต้องจำเป็นต้องป้องกันในทุกพื้นที่นะครับ C COVID Free Setting นะครับ ก็หมายความว่าพื้นที่ทั้งหลายที่เป็นสถานบริการหรือโรงงานหรือสถานทำงานนะครับจำเป็นครับต้องทำให้เป็น COVID Free Setting โดยมีการปรับพื้นที่ให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็พนักงานบริการจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ แล้วก็ A ครับ ATK นะครับ การตรวจ ATK เป็นการตรวจที่ สะดวกตรวจเองได้รวดเร็ว มีประสิทธิภาพสูงนะครับ จะช่วยเรื่องการ ค้นหา ทราบผู้ที่ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วครับนะครับ ต่อไปนะครับมาดูกันต่อครับ มีแอปอันหนึ่งครับที่มีประโยชน์มาก เรียกว่าแอปหมอพร้อมนะครับ แอปนี้เป็นแอปที่บอกประวัติการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นแอปอันนี้ครับ ปัจจุบันนี้ครับคนไทยรวมทั้งคนต่างประเทศและแรงงานเพื่อนบ้านนะครับ ที่อาศัยในประเทศไทย สามารถใช้เป็นที่เรียกว่า Digital Health Pass นะครับ ก็คือเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าฉีดวัคซีนไม่ว่าจะท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่านแสดงสิ่งเหล่านี้ครับซึ่งมีอยู่ในพร้อมในแอปหมอพร้อมนะครับเราเรียกว่าหมอพร้อม for all นะครับหมอพร้อมพร้อมทุกๆคนครับซึ่งร่วมกับองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยนะครับกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราช่วยกันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้แล้วก็เป็นประโยชน์ครับนะครับท่านสามารถดาวน์โหลดลงมาใช้นะครับ ได้เลยครับมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ท่านฉีดวัคซีนจะถูกบันทึกลงไปเป็นประวัติของท่านและจะออกมาในหมอพร้อมนี่ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราสรุปสถานการณ์ในประเทศในวันนี้ได้ว่าวันนี้มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงเป็นจำนวนมากนะครับถึง 1,000 กว่ารายนะครับ 1,148 รายครับทำให้มียอดผู้ติดเชื้อลดลงมาแล้วอยู่ในระดับ 6,000 กว่ารายเองนะครับคือ 6,929 รายครับถึงแม้ว่าวันนี้จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 4 คนแต่ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ในระดับต่ำครับคือเพียง 13 คนเท่านั้นนะครับก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพี่น้องทุกคนได้ช่วยกัน ป้องกันเป็นอย่างดีครับนะครับการระบาดวันนี้ครับลดลงทุกพื้นที่ ในประเทศไทยนะครับลดลงทุกพื้นที่รวมทั้งในเรือนจำด้วยครับจังหวัดที่เป็นอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นกรุงเทพมหานครครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อตามรายงาน722รายนะครับอันดับ2คือสมุทรปราการ656รายอันดับ3คือชลบุรีครับ454รายครับนะครับแล้วก็จังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากกว่า100รายลดลงครับจาก18จังหวัดนะเป็น16จังหวัดนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บางจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางจังหวัดครับที่มีการระบาดด้วย Omicron นะครับได้มีการระบาดลดลงมาเป็นอย่างดีเช่นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับขณะนี้มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงเป็นลำดับแล้วก็วันนี้ก็เหลือเพียง25รายเท่านั้นนะครับผู้เดินทางจากต่างประเทศขณะนี้นะครับก็ลดลงมาอีกนะครับหลังจากที่ ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศมีการติดเชื้อแล้วก็ชะลอตัวลงมา4วันแล้วนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อขณะนี้ลดเหลือเพียง209รายจาก282รายในวันก่อนนะครับส่วนใหญ่ครับจะเป็นผู้เดินทางในแบบ Sandbox นะครับซึ่งมีจำนวน106รายส่วนผู้เดินทางชนิด Test and Go คือแบบไม่กักตัวนี้เนี่ยก็มีจำนวนลดต่ำลงมาอีกเหลือเพียง76รายครับนะครับแนวโน้มก็จะมีการระบาดลดลงอีกนะครับในสำหรับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศนะครับ การระบาดในประเทศไทยได้ชะลอตัวลงนะครับแล้วก็ได้ลดลงอย่างชัดเจนในวันนี้ครับแสดงถึงประสิทธิภาพในการป้องกันการระบาดของพี่น้องนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันใช้มาตรการต่างๆเป็นอย่างดีในขณะที่ทั่วโลกมีการระบาดอย่างหนักนะครับแล้วก็คลัสเตอร์ต่างๆที่ยังมีในประเทศไทยนะครับยังคงเป็นคลัสเตอร์จากร้านอาหารกึ่งสถานบันเทิงนะครับแล้วก็ยังมีคลัสเตอร์จากงานเลี้ยงจากตลาดพิธีกรรมทางศาสนานะครับรวมทั้งงานศพด้วยนะครับรวมทั้งได้มีคลัสเตอร์บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับในวันนี้ครับพบว่ามีผู้เสียชีวิตรายที่1และรายที่2จากสายพันธุ์ Omicron นะครับซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสายพันธุ์ Omicron นี้นะครับแม้จะทำให้ผู้ที่ติดเชื้อมีอาการไม่มาก โดยครึ่งหนึ่งไม่มีอาการนะครับแต่ยังคงทำให้เสียชีวิตได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีความเสี่ยง รายแรกครับเป็นผู้หญิงอายุ 86 ปีครับติดเตียงและเป็นอัลไซเมอร์ อยู่ที่หาดใหญ่ครับจังหวัดสงขลาได้รับวัคซีน Pfizer ครบแล้ว 2 เข็มนะครับติดจากหลานชายครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ Omicron ก็เสียชีวิตไปนะครับรายที่2ครับเป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 84 ปีครับรายนี้ไม่ได้รับวัคซีนเป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็ติดเตียงก็ติดจากลูกชายครับนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุจึงมีความสำคัญที่จะต้องแยกห้องนอนแยกของใช้แยกห้องน้ำรวมทั้งทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมนะครับแล้วก็ผู้ที่ดูแลต้องเป็นคนที่อยู่ติดบ้านติดต่อภายนอกน้อยที่สุดและต้องหมั่นสังเกตอาการสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือทุกครั้งเมื่อทำการพยาบาลครับนะครับการระบาดในกรุงเทพมหานครวันนี้ครับได้ลดลงโดยมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลง 67 รายนะครับทำให้มียอดที่รายงาน 722 รายแต่ว่าขณะนี้ในวันนี้นะครับมีผู้เข้า Home Isolation 722 คนซึ่งเท่ากับจำนวนยอดที่รายงานนะครับแล้วก็ยังมีเข้า Community Isolation อีก 81 รายทำให้ยอดที่แท้จริงในกรุงเทพมหานครน่าจะเป็น 800 รายนะครับ แต่ก็มากกว่าเดิมเล็กน้อยครับการฉีดวัคซีนในประเทศครับสำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับเข็มที่ 1 เป็นไปตามเป้าหมายแต่เข็มที่ 3 ครับ ยังไม่มากนะครับต้องเร่งระดมฉีดในระยะนี้ครับ มาตรการหลักในการป้องกันนะครับขอเน้นย้ำมาตรการวูค่าซึ่งมีประสิทธิภาพต่อสายพันธุ์ COVID-19 ทุกสายพันธุ์ครับอย่าลืมนะครับขณะนี้เรามีการระบาดของสายพันธุ์ทั้งเดลต้าและ Omicron นะครับ วูค่ามาจากไหนครับ V ก็คือการฉีดวัคซีน C ก็เท่ากับU เท่ากับ Universal Prevention ถือว่ามีการระบาดทุกพื้นที่ ต้องป้องกันตลอดเวลานะครับ C คือ COVID Free Setting คือใช้ในทุกพื้นที่นะครับทุกสถานที่ ให้ทำให้มีอากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็เว้นระยะห่างดีและพนักงานบริการต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับแล้วก็ A ATK มันตรวจ ATK ครับนะครับ มีอีกอันหนึ่งครับหมอพร้อมเป็นแอป ที่มีความพร้อมนะครับมีบอกประวัติการฉีดวัคซีนโควิดนะครับปัจจุบันครับชาวไทยรวมทั้งถึงชาวต่างประเทศและแรงงานเพื่อนบ้านที่อาศัยในประเทศนะครับสามารถใช้ได้ สามารถใช้เป็น Digital Health Pass นะครับก็คือเป็นการแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ไหนในที่ต่างๆนะครับก็จะมีประโยชน์มากครับและสะดวกมากทุกครั้งที่ท่านฉีดวัคซีนก็ถูกบันทึกไปในประวัติของท่านและอยู่ออกมาใน หมอพร้อมอันนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้จะมีประโยชน์มากนะครับทุกคนควรจะดาวน์โหลดมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามีสิ่งทั้งหลายที่มีความสะดวกขึ้นเรามีวัคซีนที่ป้องกัน COVID-19 เพื่อทุกคนต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับติดตามกันต่อไปจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ